อ๋อนี่ไงช่วยขายของ
อืม ติดเลยนะทุกคน เอางี้ ยูยูถ้าใครจะเอาหมามีขอเปิดโปรได้ไหม
ไม่เอา
เจนนี่อ่ะคุยกับพี่นกแล้วให้ราคาพิเศษทุกคนนะคะ แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ให้แค่สิบคน ถ้าใครพร้อมแล้ว ตะกร้ามาเลยนะ ให้แป๊บเดียวนะจะกินข้าว พี่หนูขอขายโปรเดิมนะคะ โปรเมื่อคืน
เดี๋ยวพี่ไปแก้ราคาให้ก่อน
พี่ยังไม่แก้หรอ
เพราะมันเป็น อันนู้นอยู่ เดี๋ยวไปแก้ให้
มันเป็นแปดเก้าเก้าหรอ
ใช่
หนูขอเจ็ดเก้าเก้าได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
ตะกร้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่นกแก้หมามี่ขอใช้กันแดดหน่อยลูก เอา ข้อกันแดดสิแต่อยู่จิน ข้อกันแดดทีได้ไหม อันนี้มีกันแดดในเซ็ตด้วยนะคะห้าชิ้นแบบบางเบาให้แค่เทนบ้าน โอ้ยพี่ อันนี้กันแดดก็มีในเซ็ตกันแดดปกติหลอดหนึ่งสอง เอาท้ายเหมือนมีหน่อย
ถ้าใครเป็นสิวใครเป็นฝ้าอยากหน้า